สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ saramonic Blink 500 Pro X เป็นไมโครโฟนไร้สายที่ต่อยอดมาจากไมโครโฟนรุ่นยอดนิยมก็คือตัว saramonic Blink 500 Pro ด้วยคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมีสัญญาณรบกวนต่ำลง แล้วก็รับส่งสัญญาณได้ไกลขึ้น ตัวที่พี่ใหญ่ถืออยู่เนี่ยนะครับจะเป็นตัว Blink 500 Pro X B2 ซึ่งในชุดเองเนี่ยเขาจะมีไมโครโฟนมาให้ 2 ตัว แล้วก็มีตัวรับสัญญาณ 1 ตัวนะฮะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยมาในกล่องชาร์จสวยงามเลยทีเดียว เวลาที่เราเปิดกล่องออกมาเนี่ยตัวไมโครโฟนก็จะเปิดใช้งานให้เลยนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานเสร็จก็วางเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ใส่กล่องเข้าไป เขาก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้อัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าสะดวกมากๆ แบตเตอรี่ในตัวไมโครโฟนเองเนี่ยนะครับ คือตัวไมค์ของเขาเองสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนตัวกล่องสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะมีแบตเตอรี่ในกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จตัวไมโครโฟนได้อีก 2-3 รอบ เท่ากับว่าถ้าเราชาร์จเต็มทั้งตัวไมค์แล้วก็ตัวกล่องชาร์จของเขาเนี่ยนะครับ ออกไปทำงานครั้งหนึ่งเราสามารถใช้ไมโครโฟนตัวนี้ได้ 20-30 ชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าแบตเตอรี่จะพอไหม ส่วนตัวรับสัญญาณเองเนี่ยนะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นตัว RX คือที่กล่องเนี่ยจะมีเขียน TX 2 อันนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็น B2 มีไมโครโฟน 2 อัน มี RX อีก 1 อันนะฮะ RX ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ ซึ่งข้อแตกต่างอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยนะฮะก็คือหน้าจอหรือว่าตัว OLED ของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้เนี่ยปรับปรุงมาใหม่ให้มองง่ายกว่าเดิมนะฮะ รวมถึงว่ามีข้อมูล information ต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของตัว audio level ตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็น wave นะฮะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบบาร์ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้เราดูภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ มองเห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้เสียงเข้ามาหรือเปล่านะครับ ด้านบนของตัวรับสัญญาณเนี่ยก็จะมีช่องเป็น Line Out เอาไว้ต่อกับกล้องหรือต่อกับโทรศัพท์มือถือ มีช่องหูฟังนะฮะ เอาไว้เสียบหูฟังสำหรับการมอนิเตอร์เสียง ด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะฮะ ปุ่ม power ซึ่งปุ่มตัวนี้ก็จะทำงานเป็นปุ่ม mute ด้วย ก็คือเอาไว้กดตัดเสียง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่มบวกลบนะฮะ รวมถึงจะมีช่องสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่เป็น USB-C อันนี้สำหรับการที่เราบางครั้งไม่ได้เอากล่องไป ก็สามารถเสียบ USB-C ชาร์จแบตเตอรี่จากตรงนี้ได้ ด้านหลังเองก็จะเป็นคลิปหนีบนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะเสียบเข้าไปที่ hot shoe ของตัวกล้องได้ น้ำหนักของตัวรับสัญญาณนะฮะ แล้วก็จริงๆก็คือตัวส่งสัญญาณก็คือตัวไมโครโฟนเองเนี่ยนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 30 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเบามากๆครับ และเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงจากตัวไมโครโฟน saramonic blink 500 Pro X นะฮะก็คือติดอยู่ที่ตรงนี้อ่ะเกาไมค์ให้ดูเพื่อความชัวร์ว่าใช้ไมโครโฟนตัวนี้ในการรับเสียงจริงๆนะครับให้ลองฟังเสียงดูครับว่าคุณภาพเสียงจากเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เวลาที่เราใช้ไมค์ built-in เป็นยังไงบ้าง ในฝั่งของตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัวไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยนะครับหน้าตาของเขาก็จะคล้ายๆกับตัวรับสัญญาณเลย แต่ว่าแตกต่างกันก็คือในเรื่องตัวด้านบนของตัวส่งสัญญาณเนี่ยเขาจะเป็นไมโครโฟนแบบ built-in ซึ่งตัวไมโครโฟนตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ที่รับเสียงรอบทิศทางนะฮะหมายความว่าเราจะติดไมค์ตีลังกาหมุนซ้ายหมุนขวายังไงเนี่ยเสียงยังเท่าเดิม ความถี่เสียงที่เขาตอบสนองหรือว่า frequency response ของไมโครโฟนตัวนี้จะอยู่ที่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ซึ่งก็ต้องบอกว่าความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เนี่ยเป็นช่วงความถี่เสียงที่หูคนทั่วๆไปได้ยิน ช่องต่อของเขานะครับจะเป็นช่องต่อไมค์ด้านบนเอาไว้ต่อไมค์นอก หรือว่าต่อไมค์ที่เป็นลาเวเลียไมโครโฟน การเก็บรายละเอียดเสียงของไมโครโฟนตัวนี้ครับทาง Saramonic บอกว่าเขาสามารถเก็บรายละเอียดเสียงได้สูงสุดที่ 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์นะฮะซึ่งได้รายละเอียดเสียงออกมาแบบครบๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันทึกเสียงพูด การบันทึกเสียงร้องเพลง หรือว่าการเล่นดนตรีนะฮะเจ้า ตัวไมโครโฟนตัวนี้เองเนี่ยสามารถจะเก็บรายละเอียดเสียงได้ครบแน่นอนสำหรับเรื่องของการใช้งานครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆ คือเราต่อตัวรับสัญญาณเข้าไปที่กล้อง หรือว่าที่เครื่องคอมหรือโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็เปิดเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว อาจจะมีการตั้งค่าอีกนิดหน่อย เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น ค่าหนึ่งที่พี่ใหญ่แนะนำก็คือเรื่องของการตั้งค่าตัวไมค์ gain นะฮะซึ่งอันนี้เอาไว้ปรับความแรงสัญญาณของเสียง หรือพูดง่ายๆ ก็คือการปรับไมค์ให้เหมาะกับความดังเสียงของเรา ในตัว saramonic blink 500 Pro X เนี่ยเขามีให้เราปรับตั้งแต่ 0 ถึง 6 นะฮะ ซึ่งอันนี้เวลาใช้งานก็แนะนำให้ลองปรับตั้งดู แล้วก็ดูว่าเวลาที่เราพูดเสียงดังสุดเนี่ยนะครับ อย่าให้บาร์ของเสียงเนี่ยเขาวิ่งไปเกินช่องสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะฮะเพราะว่าถ้าเขาวิ่งไปแตะช่องสี่เหลี่ยมสุดท้าย หมายความว่าเสียงของเราเนี่ยเริ่มแตกและเสียงมันดังเกินไป peak เกินไปเราก็ลดตัวไมค์ gain ลง ที่ตัวส่งสัญญาณเนี่ยเราเลือก Input ได้ด้วยครับ ว่าเราจะ Input เป็นไมโครโฟนก็คือเป็น Mic In หรือ Line In ซึ่งโดยปกติเวลาที่เราใช้งานถ้าเราต่อเป็นไมโครโฟนลาเวเลียเราก็เลือกเป็นไมค์แต่ถ้าเราต่ออุปกรณ์สัญญาณเสียงอื่นๆ เราก็เลือกค่าตรงนี้เป็น Line แทนครับ ตอนนี้พี่ใหญ่เปลี่ยนมาใช้ไมโครโฟนลาเวเลียที่อยู่ในชุดของ saramonic blink 500 Pro X ครับ ให้ลองฟังเสียงดูว่าคุณภาพเสียงของไมโครโฟนลาเวเลียตัวนี้มีคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างอ่ะลองเกาไมค์ให้ดูเพื่อความชัวร์ว่าเราใช้ไมโครโฟนตัวนี้ในการบันทึกเสียงจริง ๆ ในฝั่งของตัวรับสัญญาณครับที่หน้าจอเนี่ยเราสามารถดู audio level แบบแยกไมโครโฟนได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยคือเราสามารถดูได้ว่าไมโครโฟนตัวไหนดัง ตัวไหนไม่ดังตัวไหนเสียงดังเกินไป หรือตัวไหนยังไม่ได้เปิดไมโครโฟน ก็ช่วยลดข้อผิดพลาดลงไปได้ ในส่วนของ Output เองเนี่ยนะครับเราตั้งได้ครับว่า Output ที่เราจะใช้งานเนี่ยจะใช้เป็นแบบสเตอริโอหรือจะใช้เป็นแบบโมโน เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ซึ่งโดยปกติเองเนี่ยเราจะใช้งานในแบบของโมโนก็คือว่าสัญญาณเสียงทั้ง2ไมค์เนี่ยนะครับจะออกมาคู่กัน แต่ถ้าเราใช้เป็นแบบสเตอริโอเนี่ยนะครับไมค์ตัวหนึ่งก็จะเป็นเสียงซ้าย อีกไมค์ตัวหนึ่งก็จะเป็นเสียงทางขวา แล้วก็เราสามารถที่จะแยกเสียงในการปรับ audio level หรือว่าปรับความดังของเสียงแยกกันได้ อันนี้ก็เอาไว้ในกรณีที่เกิดพิธีกรคนหนึ่งพูดเบาอีกคนหนึ่งพูดดังเนี่ยนะฮะ ตัวสเตอริโอก็ช่วยได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องมานั่ง adjust เสียงนิดนึง ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขาใช้ความถี่ในการส่งสัญญาณเป็นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยทาง Saramonic บอกว่ามีการพัฒนารูปแบบการรับส่งสัญญาณแบบ Frequency Hopping ให้ออกมาได้ดีขึ้น ช่วยลดเรื่องของสัญญาณรบกวน รวมถึงว่ามีความเสถียรในการใช้งานมากขึ้น ก็คือมีสัญญาณรบกวนที่น้อยลง แม้เราจะใช้ในพื้นที่ที่มีการใช้คลื่นความถี่เยอะนะฮะ ในที่โล่งเองเนี่ยนะครับตามสเปคเขาบอกว่าสามารถส่งสัญญาณตัวไมโครโฟนได้ไกลถึง 100 เมตรเลยทีเดียว ก็ใช้งานกันได้ไกลๆ แต่โดยปกติเราก็คงไม่ได้ใช้ไมโครโฟนไกลขนาดนั้นนะครับ ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเขามี Signal to Noise Ratio อยู่ที่ 84 dB ซึ่งโดยปกติเองเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Signal to Noise Ratio 70 ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้ว แต่ตัวนี้มีให้ถึง 84 dB ก็ให้คุณภาพของเสียงที่ดีขึ้น คือยิ่ง Signal to Noise Ratio สูงเท่าไหร่ ตัวเสียงกับตัว Noise Floor หรือว่าสัญญาณรบกวนเองเนี่ยมันจะห่างกันมากขึ้น เวลาที่เราทำเสียงก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทั้งกล้องถ่ายภาพ ทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งโทรศัพท์มือถือ คือในชุดของเขาเองเนี่ยก็จะมีสาย TRS มาให้ แล้วก็สาย TRRS ตัว TRS เนี่ยเอาไว้ต่อกับกล้อง ส่วน TRRS เอาไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือ หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือโดยตรงนะฮะเขาก็มีสายที่เป็นหัว Lightning กับหัว USB-C อันนี้ขายเป็นออปชันนะ หรือถ้าจะใช้งานกับพวกแท็บเล็ตก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเสียบเป็น USB-C สำหรับค่าตัวครับ เจ้าตัว Saramonic Blink 500 Pro X เนี่ยนะครับ จะมีชุด B1 กับ B2 ชุด B1 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,700 บาท ก็คือจะเป็นตัวรับ 1 ตัวแล้วก็ไมโครโฟน 1 ตัว ส่วนชุด B2 เองเนี่ยนะครับที่เป็นชุดไมโครโฟน 2 ตัวจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าราคาถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็เทียบกับคุณสมบัติเทียบกับคุณภาพของเสียง เทียบกับการใช้งานเองเนี่ยพี่ใหญ่ถือว่าราคาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ตัวไมโครโฟนเองเนี่ยก็มีการรับประกันให้ถึง 2 ปีด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการรับประกันโดย The Digital STM ตัวแทนจำหน่าย Saramonic ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในเรื่องของตัวแบรนด์เองเนี่ย Saramonic พี่ใหญ่ถือว่าแบรนด์เนี้ยเขาพิสูจน์ตัวเองมาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพก็ไม่ต้องห่วงอะไรสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนคุณภาพดีๆ ไว้ใจได้ใช้งานได้คล่องตัวเองเนี่ยนะครับ พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว saramonic blink 500 Pro X ตัวนี้ไม่ผิดหวัง ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ